สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับลาวสตาร์นี้จะออกทุกๆวันเลยนะครับ เวลาบ่ายสามโมงครึ่งถึงสามโมงสี่สิบห้านะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะอ่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮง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 นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านลดความเสี่ยงนะใครชอบใครชนก็จัดไปใครไม่ชอบไม่ชนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อ่าครับก็ขอขอบพระคุณมากๆอ่าเราก็มาเริ่ม วิเคราะห์กันเลยนะครับ วิเคราะห์กันเลยนะอ่า ไม่บังไหมเดี๋ยว เออเอาเล็กๆลงก็ได้อ่าครับ มานี้นะครับ ลาวสตาร์นะครับเด่นนะครับ สามสี่ห้านะครับเน้นที่สามกับสี่นะครับ เน้นที่สามกับสี่นะเน้น เน้นที่สี่นะครับ สี่นะ สี่อะไรบ้างครับสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับไล่ไปเลยนะ สี่ห้าห้าสี่สี่หกหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ไปเน้นที่สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับอืมประมาณนี้นะ อ่า ส่วน สามนะครับ สามเจ็ด สามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งนะครับอืม ไปกลับด้วยนะ ส่วนสองถ้าสองมาก็สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งนะครับกัน สองนะครับอืมอ่า ถ้าจะรูดแล้วคราวนี้รูดสองกับสี่นะอืม รูด สองกับ สี่นะครับ สองกับสี่นะอ่าตามนี้เลยลาวสตาร์นะครับจดเอาทุกตัวนะครับจดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้อ่าจดเอาทุกตัวทุกตัวเลยนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับอืม เมื่อวานนี้ออกเข้าอยู่นะครับเมื่อวานนี้ ออกสามหกศูนย์หกสามนะครับ อืมให้ศูนย์ไปรู้สึกว่าศูนย์จะเป็น ไม่มีคู่เจาะนะมีแต่คู่ คู่รูดนะอ่ามีแต่รูดนะครับสายรูดเด่นที่สุดนะครับสายรูดเลยรับเงินนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ